สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็ไม่ได้เชิงว่าพามาเก็บพริกแล้วค่ะย่าจ๋าเก็บเสร็จแล้ว <laughs> ได้17ลูกค่ะพริกนะคะ ต้นเนี้ยต้นเดียว ได้17ลูกย่าจ๋าจะเอาไปตำน้ำพริกย่าจ๋าไม่อยากไปซื้อพริกแล้ว ก็ปลูกต้นหนึ่งก็ตำน้ำพริกได้ครั้งหนึ่งเนาะย่าจ๋าก็ไม่รู้ว่าเผ็ดมากหรือเปล่าเพราะว่าน่าจะเป็นพริกแบบมาจากบ้านพี่ชายแต่ถ้าเกิดพริกมาจากบ้านพี่ชายเขาจะเผ็ดอยู่นะคะแต่ว่าต้องลองดูค่ะว่ามาปลูกแบบนี้จะกลายพันธุ์ไหม ค่ะต้นนี้ต้นเดียวค่ะย่าจ๋าเก็บมานี่ค่ะ เก็บเมื่อกี้ก้านเขากรอบมากเลยเก็บง่าย ต้นนี้ย่าจ๋าเก็บไปแล้วนะคะเมื่อวานย่าจ๋าว่าจะไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดมันเป็นพริกขี้หนูสวนเนาะก็หอมดีเมื่อกี้ย่าจ๋าก็เก็บไปเพิ่มค่ะวันก่อนย่าจ๋าเก็บมันก็จะแดงเนาะแดงเยอะ แดงเยอะแต่ว่าเมื่อกี้ย่าจ๋าเก็บเอาแบบเขียวๆเลยค่ะแต่เม็ดมันไม่โตนะคะมันไม่สมบูรณ์มันไม่สวยเหมือนของน้องบุ๋มเลยของน้องบุ๋มอ่ะแต่ย่าจ๋าไม่ได้บำรุงมันค่ะ ย่าจ๋าน้องก็ปลูกตามมีตามเกิดไปก็คือ เดี๋ยวย่าจ๋าจะต้องเด็ดใบใช่ไหมคะน้องบุ๋มย่าจ๋าต้องเด็ดใบออกมาเพราะว่ามันเริ่มเหลืองแล้วด้วยแล้วก็เริ่มสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วมดก็เริ่มมา ย่าจ๋าก็ต้องเอากากกาแฟเอามาฉีดอะไรเหมือนของน้องบุ๋มบ้างต้องบำรุงให้เขากินได้นานๆค่ะย่าจ๋าเดี๋ยวเก็บเพิ่มอีกหน่อยค่ะเนี่ยมันเหลืออยู่ตรงนี้หน่อยนึง อ่ะย่าจ๋ามือไม่ว่างแล้ว ทำไงดีอ่ะเด็ดค่ะเด็ดอ่ะ เก็บเพิ่มนิดหน่อย เอาไปตำน้ำจิ้มย่าจ๋าจะทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดทำเป็น น้ำจิ้มปลาเผานะคะโอ้โหเด็ดก้านออกมาเลย ก็ไม่เป็นไร นะคะเด็ดไป ย่าจ๋าก็อันนี้พริกขี้หนูสวนนะคะแต่ไอเม็ดใหญ่เมื่อกี้ ไม่ใช่พริกจินดามั้งคะ ของพี่ชายก็ไม่ได้ถามพี่ชายนะว่า เป็นพริก ยี่ห้ออะไร <laughs> พันธุ์อะไรนะคะก็เด็ดไปเพิ่มเดี๋ยวย่าจ๋าจะพาไปดูนะคะต้นนี้เมื่อกี้ต้นเขียวๆในของต้นนี้ค่ะ อันนี้พริกขี้หนูสวนต้นนู้นนะคะ ค่ะยังไม่ได้ปรับปรุงพื้นที่ค่ะ ก็เก็บพริกนะคะเก็บพริกได้แค่นี้แหละ พริกปลอดสารนะคะปลูกกินเองปลอดภัยค่ะ ขนาดพี่ชายปลูกแต่เขาทำเป็นอาชีพเนาะ เขาก็ต้อง ฉีดยาเพราะว่าถ้าเขาไม่ฉีดยาคือมันต้องไถทิ้งเลยค่ะต้องคือมันไม่ได้ผลผลิตเลยเขาบอกว่าอยากปลูกอยู่อินทรีย์แต่ว่าปลูกแล้วเขาไม่ได้อะไรเลย พอถ้ามันติดโรคนะคะเขาต้องไถทิ้งหมดเลยนี่ค่ะเมื่อกี้พริกขี้หนูสวนเก็บมาเม็ดเล็กๆก็ได้แค่นี้เนาะอันนี้พริก ขี้หนูเม็ดใหญ่ น่าจะเป็นจินดาค่ะ ค่ะคลิปนี้ย่าจ๋าก็ พามาเก็บพริกนะคะไปทำกับข้าวพริกปลอดสารบ้านเราเองปลูกเองกินเองนะคะปลอดภัย ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ